สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภและคณะพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนเมษายนปี 2567 นะคะ เป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะ เราจะใช้เกณฑ์การแบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ เรามาดูกันนะ ก็เดือนนี้อาจมาช้าหน่อยต้องขอโทษทุกๆท่านที่ทำให้รอนะคะ มานะเจาะลึกในเรื่องของความรักกัน ก็จะเป็นคนโสดไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันนะคะ ทุกคนว่า พลังงานไพ่นะคะจะมีแนวทางเช่นไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่ราชินีถือดาบ นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Six of Wands 6 ไม้เท้า Temperance นะคะ ราชินีถือเหรียญนะ Death นะคะ ว้าว Nine of Cups นะคะ Two of Pentacles ให้2เหรียญค่ะทุกคน นะคะ2เหรียญ5ดาบ King of Pentacles แล้วก็4ไม้เท้า Four of Wands นะคะ พลังงานดีเลิศนะ ดวงของคุณไม่รวมไปแค่ในส่วนของดวงความรัก ภาพรวมในชีวิตของคุณตรงนี้ก็โชว์ขึ้นมาด้วย หลายท่านนะคะ มีอำนาจแห่งพุทธคุณปกปักรักษาคุ้มครองดูแล ให้คุณได้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆนะคะ คุณได้รับนะคะ การช่วยเหลือจากพลังงานแห่งอำนาจพุทธคุณ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวาเทวดาทั้งหลาย ให้การช่วยเหลือคุณนะคะ คือช่วงเวลาที่ผ่านมาโชคชะตาจัดสรรมากเนาะ จัดสรรให้คุณได้เจอแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของเพื่อน คนในครอบครัวนะคะ รวมไปถึงความรักความสัมพันธ์ด้วย มันดูปลอมไปหมดเลยนะคะ มันคือจุดที่มันดึงดูดนะคะ คนที่มันไทยเดียวกันเนี่ยเข้ามาหาคุณมากมายไปหมดเลย หลายท่านนะคะ ถ้ามีคำว่าพุทธคุณก็ต้องหมายถึงว่า คุณคงจะโดนในเรื่องของไสยศาสตร์นะคะ ในเรื่องของมนต์ดำ ในเรื่องของอาถรรพ์ต่างๆ ที่มาปกที่เหมือนมาปิดในดวงชะตาของคุณทำให้คุณติดขัดอย่างมากเลย โดยเฉพาะวิกฤตทางการเงิน จากคนที่หาเงินได้เยอะ จากคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มันกลายเป็นติดขัดนะคะ หนักหน่วงมากนะ เป็นของอาถรรพ์นะคะ ติดค้างอยู่เป็นในเรื่องของกรรมเก่า วิบากกรรมเก่า หรือรวมไปถึงไสยศาสตร์ต่างๆ ที่ทำให้คุณไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลย มีอาการเหมือนคนที่เหนื่อยล้า ดูง่วงนอนอยู่ตลอดเวลา ดูเบอร์เบอร์เพลียๆ บางครั้งเนี่ยคุณบอกว่า คุณอยากจะทำนู่นทำนี่แต่คุณไม่มีพลังมากพอที่จะผลักดันตัวเองให้ทำกิจกรรมตรงนั้นน่ะให้ได้ตลอดรอดฝั่ง เป็นจังหวะข่าวคอกรรมเนาะที่คุณต้องมาเจอเรื่องพวกนี้ที่มันเหมือนมีการฉุดดวงคุณมีการดึงคุณนะคะให้ล่วงลงไปซึ่งมันอาจจะเป็นพลังงานมือที่มองไม่เห็นนะคะนั่นหมายถึงในเรื่องของไสยศาสตร์หลายๆท่านโดนตรงนี้มาคือบางคนอาจจะรู้ตัวไว้เองว่าโดนแต่บางคนอาจจะไม่รู้เลยแต่รู้สึกว่าทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้ทำไมมันติดลบทำไมมันดาวมันก็ยังพัวพันอยู่มีคนแอบทำนะคะทุกคน ให้เป็นไรนะคะพลังงานนี้เป็นลักษณะของการอาบน้ำมนต์นะคะส่วนใหญ่แล้วคนที่โดนเรื่องพวกนี้หลักการวิธีการถอนนะคะเท่าที่เอาทราบมานะคะ ได้ศึกษามานะอาบน้ำมนต์ส่วนใหญ่นะจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำมนต์ดื่มน้ำมนต์หรือว่าการทำพิธีกรรมในเรื่องของการสวดถอนออกนะคะแล้วแต่ แต่ละคนแล้วกันว่า เขาร่ำเรียนมาแบบไหนแต่ส่วนใหญ่เป็นในเรื่องของการอาบน้ำมนต์นะคะซึ่ง นะตรงเนี้ยคุณก็ลองไปหาน้ำมนต์ที่อยู่ในโบสถ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์หน่อยโบสถ์เก่าๆนะคะ เอามา อาบเนาะเอามาอาบ เอามาผสมน้ำนะคะอาบนะต่อเนื่องทั้ง7วันดูเพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งที่มันไม่ดีให้มันออกไปเนาะคุณก็จะได้พบกับเรื่องราวดีๆนะคะเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับการฟื้นตัวการฟื้นฟูมีการปลุกพลังขึ้นมาคุณชีวิตของคุณจะร่มรื่นร่มเย็นเป็นสุขมีสิริมงคลคุณจะมีออร่าที่สดใสเลยค่ะ เพราะตอนนี้คุณดูเพลียมากนะหน้าตาคุณดูหมองดูคล้ำดูดำไปเลยนะคะบางทีหน้าเราเทาๆเนี่ยดำๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวว่าเราใช้รองพื้นที่มันไม่ดีนะมันอาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ต่อให้คุณใช้รองพื้นดีแค่ไหนคุณก็จะรู้สึกว่าทำไมหน้าหมองอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองดูนะคะลองทำดูอย่างน้อยคือ มันเป็นสิ่งที่มันมองไม่เห็นแต่เราก็เห็นว่าชีวิตเราอะ มันติดขัด ลองแก้ไขในส่วนนี้ดูเพราะว่าสิ่งที่แนะนำมาคุณดูข้างบนนะคะมันหมายถึงว่าชีวิตคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยมานานว่าเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่มันจะผ่านไปเมื่อไหร่เราจะมีชีวิตที่ดีคุณจะฟื้นตัวแน่นอนคุณจะเอาชนะหมู่มารศัตรูทั้งหลายได้นะคะแล้วรวมไปถึงเพื่อนปลอมๆความสัมพันธ์ปลอมๆจะต้องออกไปจากชีวิตของคุณแล้วคุณจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอสังคมที่เขาให้การยอมรับกับคุณนะคะคุณก็จะมีจิตใจที่เข้มแข็งด้วยนะคะ เรามาดูกันในส่วนของดวงความรักของคนโสดชาวราศีพฤษภนะคะคนโสดค่อนข้างจะติดกับดักวังวนของแฟนเก่าคนรักเก่าในความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแต่เขาไม่ยอมรับความจริงและไม่ยอมจบกับคุณซึ่งมันเป็นลักษณะของการกลั่นแกล้งเพื่อไม่ให้คุณ ไปสมหวังกับความรักครั้งใหม่ เพื่อไม่ให้คุณไปเดินหน้าไม่ให้คุณไปใช้ชีวิตกับคนอื่นได้ มันเป็นลักษณะที่ว่าเขารู้ว่าระหว่างเขากับคุณ มันคงเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันไม่ได้ คุณก็คงไม่เอาเขาแล้ว แต่เพราะอะไรทำไมยังทำการหวงการกักเอาไว้นะคะ ความเสียดายนะคะ เสียดายทั้งที่รู้ว่าตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์ในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ประมาณว่าถ้าเขาไม่ได้คนอื่นก็ไม่ต้องได้ ก็เลยขัดขวางแบบสู้ชีวิตสุดๆนะคะ ณ ตรงเนี้ย อ้อมมองว่าตัวคุณอาจจะรับรู้แต่เลือกที่จะไม่สนใจ เลือกที่จะไม่ให้ราคากับความสัมพันธ์ครั้งเก่า เพราะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีทั้งในเรื่องของการนอกใจ มีในเรื่องของความไม่จริงใจการแตกหัก คืออะไรที่มันจบไปแล้วคุณจะไม่ย้อนคืนกลับไปสู่ความสัมพันธ์แย่ๆตรงนั้นอีกแล้ว ถ้าเขารักคุณมากพอเขาคงไม่นอกใจคุณ ใช่ไหม มันเป็นการเลือกการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตนะคะ คือคุณเลิกกับคนคนนี้มานาน แต่เขาก็ยังขัดขวางนะคะ เป็นมรสุมเยอะพอสมควร แต่ในเดือนนี้อ้อขอยินดีแสดงความยินดีกับทุกท่าน คุณกำลังจะตัดเวรตัดกรรม คุณกำลังจะหลุดพ้นและถ้าคุณติดขัดในเรื่องของการเงินและการงานคุณผ่านได้แน่นอนนะคะ ทุกคน พอคุณผ่านแล้วคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินที่คุณรอคอยอยู่ ความสำเร็จที่คุณคาดหวังอยู่ คุณจะได้รับการประสบความสำเร็จจากความพยายามของคุณทั้งหมดเลย และรวมไปถึงคนคนนั้นนะคะ คนรักเก่าที่คอยขัดขวางรังควานนะ ต้องใช้คำว่ารังควานได้เลย เพราะว่าเขาเหมือนเป็นอารมณ์ที่ เหมือนแค้นนะคะ คนคนนี้เดี๋ยวอ้อดูต่อให้นะว่าเขาเป็นเช่นไร เขารู้สึกอย่างไร แล้วเขาคิดอย่างไรต่อคุณนะคะ ในความรู้สึกเหรอ อยากเอาชนะ เขาเหมือนคนไม่ยอมรับความจริง เขาคิดแค่ว่า เขาต้องเป็นหนึ่งเดียวในใจของคุณ แม้ว่า เวลามันจะเนิ่นนานไปมากแค่ไหน เขาต้องเป็นหนึ่งเดียวในใจของคุณเท่านั้นคือคนคนนี้นะ ต่อให้เขามีแฟนใหม่ไปแล้ว มีการแต่งงาน มีคนรักไปแล้ว แต่เขาไม่เคยลืมคุณเลย เพราะคุณคือความรักที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเขา คนคนนี้แม้ว่าจะมีความรักครั้งใหม่ แต่เขาไม่ได้พอใจในสิ่งที่เขามี เขายัง หยุดความคิดถึงคุณไม่ได้ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเขาที่สุด ดูแลเขามากที่สุดนะคะ ให้แต่สิ่งดีๆกับเขา เขาคนนี้ก็เลยพยายามที่จะใช้มนต์ดำ ใช้ไสยศาสตร์นะคะ ในการ ที่จะทำให้คุณแตกแยก กับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่คุณเล็งเอาไว้ และเพื่อที่จะดึงคุณกลับไปตรงนั้น ซึ่ง มันก็เป็นพลังงานที่เห็นแก่ตัวมากๆนะคะ คนเราอ่ะ ถ้าเขาไม่รักก็ต้องปล่อยค่ะ อย่าทำให้มันมีบาปกรรมติดตัวตัวเองเลยแม้กระทั่งอ้อจะถูกสอนมาตลอดจากพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะเตือนสติมาตลอดนะคะว่าแม้ตัวเราขนาดตัวเราอะเรายังรักตัวเองไม่ได้แล้วเราจะไปหวังให้ใครมารักเราได้ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะท่านจะฝึกให้อ้อมีสติในการ รู้จักคำว่ารักอะถ้ารักมันเริ่มกับตัวเองแต่ว่าไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวนะการรักตัวเองคือการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองให้เป็นที่น่าชื่นชมสำหรับเทพเทวดาเป็นที่น่าชื่นชมของมวลมนุษย์ทั้งหลายนะคะทำตัวให้มีความสุขเถอะนะคะสร้างบุญสร้างกุศลไปตราบใดที่มีลมหายใจนั่นหมายถึงว่าเรายังมีโอกาสที่จะได้สร้างสะสมบุญบารมีสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเมื่อไหร่ที่ เราเกิดมีความรู้สึกปิติในใจตัวเองรู้สึกรักตัวเองรู้สึกดีกับตัวเองมากๆเมื่อถึงเวลา จักรวาลเขาจะส่งความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาหาเราเองเขาจะส่งคนที่คู่ควรคนที่เห็นคุณค่าของเราเพราะฉะนั้นในตรงนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เขาเนาะไม่ใช่เราที่เขาจะต้องไป ไล่ล่าใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่ได้มีความรักให้แล้วแม้ได้ตัวไปได้ร่างกายไปก็ไม่สามารถที่จะได้หัวใจจิตวิญญาณของคุณไปมันก็เปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นนะคะอ้อมมองว่าตัวคุณก็รู้สึกเด็ดขาดกับการตัดสินตรงนี้ไม่ก็คือไม่ไม่เอาก็คือไม่เอาอะไรเช่นนี้นะคะซึ่งในสิ่งตรงนี้ นะคะ มันเป็นการจบสิ้นมันเป็นการถูกดับล้างความวุ่นวายโกลาหลทั้งปวง คุณจะชนะเลิศค่ะนะคะทีนี้ถามว่าคุณจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆไหมคุณจะได้เจอค่ะคนคนนี้ที่คุณจะได้เจอคือคนที่ จะใช้คำว่าคู่ครองคู่ชีวิตการเป็นครอบครัวการมีความสุขร่วมกันคนที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีคือเป็นดวงหนุนกันสมพงกันมากๆนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากมายนะคะ คือคุณจะได้เจอคนที่ศีลเสมอกันกับคุณบารมีถึงกันกับคุณนะคะคุณฝ่าฟันในเรื่องของวิบากกรรมในเรื่องของมารทั้งหลายนะคนคนนั้นน่ะ ตอนนี้เขาไม่มีความสุขหรอกแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณน่ะ เขาเหมือนคน จะเป็นบ้าแล้วค่ะเพราะว่าจิตใจเขามันเต็มไปด้วยแรงอาฆาตเต็มไปด้วยแรงแห่งความริษยาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ ยินดีต่อความสุขของใคร นะคะตรงนี้เขาน่าจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะเป็นอยู่แล้วนะถ้าเป็นอยู่แล้วก็จะเป็นระดับที่รุนแรงมากขึ้น นะคะ ไม่มีใครทำร้ายเขาค่ะเขาทำร้ายตัวเองตั้งแต่ต้นนะคะของมันย้อนเข้าตัวนะคะหรือว่าตัวเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ เหมือน เขาถูกเลี้ยงดูมาในเวอร์ชั่นของ การถูกปรนเปรอการถูกตามใจด้วย ทรัพย์สินเงินทองแต่ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูด้วยความรักความอบอุ่นทำให้คนคนนี้มีความรู้สึกขาดแคลนอยู่ตลอดเวลาเพราะเขารู้สึกขาดแล้วเขาจะวิ่งไล่ล่าโหยหาความรักจากคนอื่นเพื่อให้คนอื่นมารักเขามันก็ผิดมาตั้งแต่การถูกเลี้ยงดู ที่ไม่ดีนะคะไม่เป็นไรอันนั้นเป็นกรรมของเขามันเป็นวิบากกรรมที่เขาต้องเจอนะคะ คงเป็นการถูกลิขิตมาว่าเขาต้องเกิดในครอบครัวเช่นนี้การถูกเลี้ยงดูเช่นนี้อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาละนะคะทีเนี้ย ในตรงเนี้ยถามว่าเขาจะหยุดไหมนะคะ เขาหยุดค่ะยังไงเขาก็หยุดแม้ว่า คือมันจะเป็นความไม่ใช่แบบอยู่ๆเขาก็หยุดทำร้ายนะคะเขาก็ยังคงตามติดตามส่องใช้ มนต์ดำอะไรต่างๆแต่ด้วยสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องมันเป็นการสร้างเคราะห์กรรมสร้างบาปกรรมขึ้นมาแต่ในทางคุณคุณใช้อำนาจแห่งพุทธคุณในการปกป้องดูแลคุณนะคะบวกกับผลบุญบารมีของคุณมันขึ้นสูงนะคะพอเวลาเขาทำอะไรมาถึงคุณมันก็จะดีดกลับอะค่ะสะท้อนกลับสะท้อนกลับเพราะฉะนั้น เขาก็คือต้องรับเวรกรรมไปเขาอาจจะมีเรื่องเจ็บป่วยไม่สบายใจมีปัญหาชีวิตที่มันหนักหนักมากจนเขาต้องหยุดคิดเรื่องของคุณแล้วเอาเวลาไปแก้ไขในเรื่องของเขาก่อนอะไรเช่นนี้นะคะมันจะมีปัญหารุมเร้าเข้ามา เยอะมากๆนะคะ ก็ ในส่วนของคุณนะคุณจะได้เจอค่ะเพียงแต่ว่า ใจคุณน่ะอยากเจอความรักครั้งใหม่อยากมีครอบครัวอยากแต่งงานแต่ก่อนที่คุณจะแต่งงานได้คุณจะได้รับความมั่นคงคุณจะได้รับความสำเร็จคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะมีความเพียบพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนาหมดเลยนะคะนี่พลังงานของคนโสดนะคุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินและคุณจะได้เริ่มต้นในความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกดีกับเขามากๆคนที่คุณรู้สึกดีไม่ใช่คนใหม่ที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนอาจจะเป็นคนคุยเก่านะคะคนคุยเก่าคนที่คุณจะจีบคนที่คุณรู้สึกถูกใจแต่มาถูกแฟนเก่าของคุณเข้ามาขัดขวางก่อนมันก็เลยทำให้คุณเริ่มต้นได้ไม่สำเร็จนะคะแต่ก็จะมีการหวนคืนกลับมาเพื่อที่จะ เดินหน้าในความสัมพันธ์ทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะถ้ามารในเรื่องของความรักนะคะ จบแน่นอนนะคะทุกคน นะมันเป็นเรื่องที่ สุดท้ายแล้วอะ เขาคนนั้นจะไม่มีพลังอะไรเหนือคุณแล้วนะคะแต่ในส่วนของ คุณกับคนที่คุณเล็งๆอยู่คนที่พวกคุณห่างหายกันไปก็อาจจะมีการง้อกัน นะคะการง้อนะคะการขอคืนดีเพราะเรื่องราวตรงนี้มันยืดเยื้อมานานมากๆนะคะมันเป็นปัญหาแบบใหญ่นะนานเป็นหลายปีซะด้วยซ้ำปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะต้องเด็ดขาดกับการแก้ไขค่ะทุกคนนะคะเนาะจุดที่จะทำให้คุณจบเรื่องแฟนเก่าของคุณได้คุณต้องแต่งงานค่ะคุณต้องมีลูกถ้าคุณมีลูกทุกอย่างคือจบเขาไม่สามารถมาทำร้ายอะไรคุณได้เพราะว่า พลังงานของคนที่จะมาเกิดเป็นลูกอะ เป็นคนมีบุญบารมีสูงมากสูงมากพอที่จะปกป้องดูแลพ่อแม่เขาไม่ให้ใคร มาทำลายครอบครัวเขาได้นะคะคนคนนั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะเนาะเรามาดูในส่วนของความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของความทะเลาะกัน ความไม่เข้าใจกันการแตกแยกความอคติหรือว่า มีคน นอกเหนือจากคุณทั้งคู่นะคะมีมือที่สามที่มาในรูปแบบของคนในครอบครัว นะคะประสงค์ร้ายต่อความสัมพันธ์นี้อย่างหนักหน่วงเลย เป็นในเรื่องของการมีผลประโยชน์นะคะพวกเขารุมทำร้ายคุณ คุณอาจจะเคยตกอยู่ท่ามกลางคนพวกนั้นนะคะความสัมพันธ์นี้มันปลอมมาก แล้วคุณอาจจะรับรู้ได้ว่า โอ้ตัวเองโดนหักหลังมากๆเลยมันทำให้คุณได้แยกตัวออกมาจากครอบครัวจากญาติพี่น้องจากกลุ่มเพื่อนที่คุณเคยคิดว่า เขาจริงใจกับคุณมากๆแต่มารู้อีกทีนึงอ้าวโจรนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นพลังงานที่เราชัดเจนขึ้นนะคะช่วงเวลานี้อ้อมมองว่าตัวคุณไม่โอนเอียงไปกับใครได้ง่ายๆคุณปฏิเสธไปแล้วคุณนิ่งมากขึ้นและคุณก็ไม่ได้ แคร์อะไรมากตอนนี้คุณกำลังโฟกัสกับการ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของพวกคุณ แล้วในจุดของความสัมพันธ์ที่คุณคุยกันอยู่เนี่ยค่ะมันก็เป็นน่าจะเป็นการเลิกกันคือหยุดคุยกันไปแล้วหยุดศึกษาดูใจกันไปแล้วเพราะมีคนจับแยกนะคะอย่างรุนแรงด้วยนะมันเป็นพลังงานที่เจ็บปวดมาก แต่ตอนนี้ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีในชีวิตของคุณนะคะคือณตอนนั้นมันมีทั้งคนขัดขวางและรวมไปถึงอีกปัจจัยหนึ่งคือ คุณไม่พร้อมในเรื่องการเงินคุณติดขัดคุณมีหนี้สินเงินไม่พอใช้แต่ตอนนี้คุณกำลังจะได้รับข่าวดีทุกด้านในชีวิตมันเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเข้มแข็งแล้วคุณเติบโตมากพอที่จะรักใครสักคนหนึ่งได้คุณเติบโตมากพอที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งได้มันเป็นช่วงเวลาที่ฟ้ากำลังเปิดนะคะให้กับชาวราศี พฤษภทุกคนนะคะในพลังงานเช่นนี้ออกมาดีนะคะทุกคนดีมากๆด้วยนะคะ พวกคุณน่าจะได้มีการ return ปรับความเข้าใจคืนดีกัน ที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ที่ไร้เรี่ยวแรงสุดๆเลยนะคะ แต่คือเมื่อก่อนคือเบลอเหมือนมีอะไรมาบังตาไม่สามารถที่จะเพ่งมอง นะคะ ได้อย่างมีสติที่ผ่านมาขาดสติอย่างมาก แต่ตอนนี้เป็นไงตาสว่าง เห็นอะไรแจ่มชัดมากขึ้น รู้นะคะ รู้ว่าใครดี รู้ว่าใครไม่ดี คุณทั้งคู่เป็นคู่รักที่ต่างนำพาข่าวดีมาให้แก่กันและกัน คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเอา ของมีค่าไปให้คนคนนั้นก็ได้ หรือเขาคนนั้นเอามาให้กับคุณก็ได้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน นะคะ ในชีวิตของพวกคุณแล้วเนี่ย จุดเปลี่ยนคุณดูคนคนนี้นะคะ สวมชุดธรรมดามากเลย อยู่ๆก็กลายเป็นการสวมสูทนะคะ ชุดสูทนะคะ ที่ดูสง่างาม มันเหมือนเป็นลักษณะของการเปลี่ยนฐานะ ยกระดับคุณภาพชีวิต ให้มีความดูดีมาก ให้มีความมั่นคงมากๆนะคะ ในตรงนี้จะ มีการได้คืนดีกัน ความรักของพวกคุณจะเป็นที่เลื่องลือนะคะ จะมี คนสนใจเยอะนะคะ หรือคนที่คุณคุยด้วยน่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ แต่ด้วยแรงกรรมคำสาปแช่งนะคะ จาก เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จากแฟนเก่าคนรักเก่าทั้งหลายที่คอยขัดขวาง คุณลองนั่งสมาธิดูนะคะ นั่งสมาธิกรรมฐาน สวดมนต์ทุกวันแผ่เมตตาจิตให้พวกเขาอโหสิกรรมกันไป ไม่ต้องอาฆาตกันแล้วนะคะ แล้วพวกคุณจะเห็น นะคะ การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้ เห็นโอกาส เห็นช่องทางว่า คุณจะเห็นว่าช่องทางไหนบ้างที่จะเข้าไปง้อกันได้ ที่จะเข้าไปคุยกันได้ มันจะมีอะไรที่ ชัดขึ้นนะคะ เหมือนในนี้มีการขอพรในความรักเอาไว้ ก็จะสมหวังนะคะพวกคุณจะมีเรื่องที่น่ายินดี จะมีข่าวดีในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมานะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่คุณกำลังเป็นผู้ประสบภัยเนาะ <laughs> เป็นผู้ประสบภัยในปัญหาความรักอยู่ นะคะ สิ้นสุดแล้วไม่มีอะไรมาขัดขวาง ไม่มีอะไรที่ จะมาทำให้คุณรู้สึกรำคาญเหนื่อยล้านะคะ วิตกกังวลอีกต่อไป นะคะ คุณจะมีข่าวดีทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน นะคะ แล้วก็ความรักด้วย ผู้คุณจะได้ลงเอยกับคนที่คุณรัก กับคนที่คุณคิดถึง กับคนที่คุณไม่ได้เจอหน้ากันมานาน เดี๋ยวจะเร็วๆนี้จะมีการได้ return นะคะ ได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของดวงความรักสถานะที่มีคู่นะคะ เป็นเช่นไร ในพลังงานดวงความรักของคนมีคู่ ก็ น่าจะแตกกันแล้วเลิกกันแล้วแยกย้ายกันแล้วมีคนขัดขวางพวกคุณ คนที่ขัดขวางคนนี้เป็นใครนะคะครอบครัวค่ะเป็นคนในครอบครัว ที่กีดกันในความสัมพันธ์นี้อย่างหนักหน่วงเพราะมัวแต่ห่วงแต่เรื่องของผลประโยชน์คิดว่าอยากได้คนรวยอยากได้ลูกเขยลูกสะใภ้คนรวยอะไรเช่นเนี้ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ พวกคุณ รับศึกหนักเหมือนกันนะคะแต่คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ คุณเป็นทั้งคู่นะคะเป็นคนที่ดวงสมพงษ์กันอยู่ด้วยกันแล้วจะมีแต่การส่งเสริมช่วยเหลือดูแลนะคะนำพาข่าวดีทางการเงินความร่ำรวยความสุขสบายมามอบให้แก่กันและกันก็ได้ นะคะ พวกคุณจะมีความสุขแล้วนะ อะไรที่คิดว่ามันหนักมันเลวร้ายมันแย่มากๆนะคะมันเป็นการเลิกกันชั่วคราวห่างกันชั่วคราวคิดซะว่าพวกคุณได้ใช้เวรกรรมของพวกคุณไปหมดแล้วสิ่งที่พวกคุณกำลังจะได้รับเร็วๆนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นการ return การคืนดีกันหลังจากที่ห่างหายไปนานมากไม่ได้เจอหน้ากันนานมากแต่การกลับมาในครั้งนี้ในความสัมพันธ์จะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในเรื่องของการย้ายออกมาอยู่ด้วยกัน นะคะและไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้นในความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปพวกคุณมีความผูกพันต่อกันมากนะคะเวลาคุณนั่งอยู่เฉยๆคุณอาจจะรู้สึกได้ว่า คนคนนั้นกำลังคิดถึงคุณกำลังนึกถึงคุณนะคะ มีในเรื่องของ การนั่งสมาธินะการนั่งสมาธิ ให้มีจิต ที่มั่นคง นะคะเพื่อหรือว่าเป็นการนั่งสมาธิเพื่อลดวิบากกรรมลดแรงกรรมอะไรต่างๆตรงนี้นะคะช่วยได้เยอะมากนะความรักของพวกคุณถูกรบกวน นะคะ จากคนที่สถานะน้อยกว่านะคนที่คุณคอยช่วยเหลือแล้วเขาก็ มาแว้งกัดนะคนภายในบ้านคนภายในครอบครัวอะไรเงี้ยคือที่ผ่านมาบางคนโดนของนะโดนไสยศาสตร์จนถึงขั้นเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บออดๆแอดๆเลยนะคะมักจะเจอแต่อุบัติเหตุ คือมีแต่คนคอยขัดขวางอะนะคะมีเรื่องเลือดตกยางออกนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันความสัมพันธ์นี้ นะคะจะได้รับการช่วยเหลือจากปู่ฤาษีจากพ่อแก่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตผู้ใหญ่ที่สามารถดูดวงได้นะคะมองเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็ช่วยเหลือนะคะ ความเป็นเจ้ากรรมนายเวรติดหนึบหนับเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเขาก็เริ่มไม่มีพลังอะไรแล้วค่ะทุกคนนะจะเห็นอะไรที่มันชัดขึ้นเคลียร์มากยิ่งขึ้นนะคะพวกคุณจะได้คืนดีกันพวกคุณจะได้ปรับความเข้าใจพวกคุณจะมีความรักที่มั่นคงต่อกันมาอย่างมากเลยนะคะมาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนี้กำลังทำงานหนักหรือว่าคนคนนี้ ก็ได้เผชิญความวุ่นวายนะคะโกลาหลมาหนักหน่วงพอสมควรนะคะ ซึ่งในจุดเนี้ย สิ่งที่ เห็นขึ้นมาก็ต้องบอกว่า มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้าง เหนื่อยแต่เขามีความอดทนนะ ก็ผ่านมาได้หมดแล้วอะค่ะสิ่งที่เขาโดนหนักที่สุดคือการโดนบีบในเรื่องของการเงิน เขาต้องทำงานหนักมากแต่เขาไม่ได้เงินมาใช้อะไรประมาณนี้ค่ะขัดสน แต่ตอนนี้ชีวิตของเขากำลังพลิกฟื้นกำลังมีข่าวดีในเรื่องของการเงินกำลังมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูกันต่อในพลังงานความรักของพวกคุณจะเป็นเช่นไร ความรักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ นะจะมีคนใดคนหนึ่งที่เดินหน้าในความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นการ support กันและกันมากยิ่งขึ้นดูแลสนับสนุนในเรื่องของเงินทองในเรื่องของหน้าที่การงาน เหมือนเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่กันและกัน นะคะสุดท้ายแล้วพวกคุณจะได้ return กลับมา ครองความรักกันอย่างมั่นคงนะคะไม่มีใครมา ขัดขวางทำลายความรักของพวกคุณได้แล้วนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่คุณเป็นผู้ประสบภัยเนาะจากการโดนกลั่นแกล้งโดนทำร้ายโดนขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่าง คนพวกนั้นก็แพ้ภัยตัวเองย่อยยับเหมือนกันเขาก็ได้รับความยากลำบากในชีวิตของพวกเขาอย่างหนักหนาสาหัสนะคะ ก็อันนั้นเป็นเรื่องของเขานะคะเลือกที่จะทำเองนะ เขามีความคิดนะคะเขารู้ว่ามันไม่ดีแต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำร้ายพวกคุณก็ต้องยอมรับผลกรรมที่ตามมานะคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆในการติดตามนะคะในดวง ความรักนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ